โอ้โหอะไรอ่ะ
ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้ว
อ่ากล่องพัสดุจากสุราษฎร์ธานีครับ จะเป็นอะไรไปดูครับ นี่ครับ ลักษณะกล่องเป็นอย่างนี้เลยไปเปิดกันดูว่าข้างในเป็นอะไรเชิญครับ
ระวังของมีคมกันด้วยนะคะ โอ้โหอะไรอ่ะ ข้าว ข้าวหมากโอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะพ่อ ไม่คืออะไร เอามาแกะดูค่ะ
เฮ้ยไม่แกะดิอันนั้นนะลูกแป้งเอาไว้ทำข้าวหมาก
เอาเหรอ อ๋อเขาให้เราเอามาทำเหรอ น้ำระวัง โอ้โห หก หกแบบน้ำออกมาหมดเลยอ่ะ ให้เราออกมาให้หมดดีกว่า มีกี่อันกันนี่ นี่นะคะคือข้าวหมากที่ลุงอิ่มสุขส่งมานะคะ จากช่องอิ่มสุขแฟมิลี่นะคะ น้ำก็จะหกประมาณนี้เลยนะคะหกออกมาหมดเลยค่ะ
เขาบอกว่ามาถึงแล้วรับประทานได้เลยนะครับจะจะลองชิมแบบไม่แช่เย็นก่อนครับที่เหลือจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อน หวานมากครับ <laughs> แต่เดี๋ยวเอาไปลองทานแบบแช่เย็นก่อน อันนี้ก็อร่อยแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
โอเค
ผ่านผ่าน
อืมเขาก็หวังดีแต่เขา